<c oughs> จิบกาแฟยามเช้าน้อกันเนาะชิ่อฐานเนาะอาจจะล้ำน้ำใช่บางในมไม่นี่เนาะมาจิบอ่ะเนาะกาแฟจะใส่ตัวนี้เนาะโบแมนสปอนเซอร์แต่ว่ามาักลืม <c oughs> เป็นแผ่นพันทแทะ,ะ,ะ,ะของกาแฟลาวเนาะพเนาะน้เนาะหอมหลายหอมหลายเนาะน้ำลาลาก็หอมล่ะ คิดนี่ก็ต่ชีวิตคิดนึ่งเถี่เป็นการกินกากฟหเนาะ<อ>กับบรรยากาศธรรมชาติผลตกเงาเข้าสเสานอะวันพักแต่ละคิดจะทิ้งานที่ไี่แน่นะถ้าว่าครบก็จะครบกันลุยไปจีบนะ่ะ กินขาวปลาพอใจกับชีว yeah. ิตนะนี่เนาะเอามาลองัำกันบ้างกาแที่งามสากาที่งาาเนาะุ่าน ีฝันไปนขอบเก็มสุดยอดเนอะ Kaffee cà phê hoa nài caffee nhắn Cà phê tham bưng ngon tham luôn hôm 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 Hòm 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 Nó hòm lại hòm lại hôm hoàn hoàn nay hay fc fc thuộc hôm nay hôm สุดยอดความเสียบความหอมเนาะน้ำเขาก็จะลจามจักวังไม้ไฟเนาะใส่วังไม้ไฟตุม่มแทนเนาะงานกำลังปรุงอาหารเนาะลามเขาลามปลาปิงปลาปิงปลาสุกนเน,ะน,กนาะไอ้นุ่มสุกเห็นยังอันโอ้จีผาสนันเลยนี่เคยกินหรอวะผาสนันนี่นี่นี่เคยกินหรอวะผาสนันนี่ขอวนี่ตับนี่ผาสนันนี่เคยกินระบบผาสนันนี่นี่นี่ ปลาชนัน,นเอา้าวิธีกินเด้แกะนี่มันแซบนัวครับบอกอะไรคำเดียววาครับทีมงานนะอาหารอยอดมาเบนุปลาชนัน